นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเย็นแบบนี้กันต่อเลยนะครับโอ้โหคนนี้ของดีเลยนะครับทีมเอเย่นเนี่ยเสนอตัวดีบาล่าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าซ่านนะครับเสนอให้ผีแดงชัดๆเลยนะครับ ESPN ครับสื่อกีฬาชื่อก้องเนี่ยระบุว่าทีมนายหน้าของเปาโลดิบาล่าเนี่ยเสนอปล่อยตัวนักเตะในความดูแลของพวกเขาเนี่ยให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ทางแมนยูเนี่ยก็ยืนกรานว่าความเป็นไปได้ของดีลนี้เนี่ยจะไม่เปลี่ยนจุดยืนของพวกเขาเกี่ยวกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดอย่างแน่นอนนะครับ ทีมเอเย่นของเปาโลดิบาล่าครับกองหน้าชาวอาร์เจนตินเนี่ยติดต่อไปหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อเสนอให้นักเตะในความดูแลของพวกเขาเนี่ยไปเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามการรายงานของ ESPN สื่อกีฬาชั้นนำนะครับ ดิบาล่าเนี่ยหมดสัญญากับยูเวนตุสไปเมื่อวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาครับจนทำให้ตอนนี้เนี่ยทุกทีมสามารถดึงตัวเขาเนี่ยไปร่วมทัพได้แบบฟรีๆซึ่งแข้งวัย 28 ปีเนี่ยก็ตกเป็นข่าวกับหลายทีมชั้นนำในทั่วยุโรปเลยนะครับอย่างเช่นอินเตอร์มิลานนะแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลเป็นต้นนะครับ กระทั่งล่าสุดครับ ESPN เนี่ยก็บอกว่าทีมเอเย่นของดิบาล่าเนี่ยถึงขั้นต่อสายหาแมนยูเพื่อเสนอนักเตะในความดูแลของพวกเขาให้กับอีกฝ่ายซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยแมนยูก็ยังไม่ได้ปฏิเสธความเป็นไปได้ที่จะเซ็นสัญญากับดิบาล่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพวกเขาก็แสดงเจตนารมณ์ว่าต่อให้จะมีความสนใจในตัวดิบาล่าแต่สโมสรก็ยังไม่ต้องการปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดแต่อย่างใดด้วยนะครับโอ้โห ถึงกับเสนอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยสำหรับเอเย่นของเปาโลดิบาล่าครับอยากให้นักเตะเนี่ยมาเล่นในความดูแลของแมนยูนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับแต่เขาก็ไม่อยากจะปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดครับในความประจักษ์จริงของแมนยูนะครับอยากให้โรนัลโดเนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับโอ้โหทุกคนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังครับในช่วงเย็นแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ